สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะคะ วันนี้สิพาไปเบิ่งอัน อันฟาร์มงัวนิลุยสิพาไปเบิ่งแล้วก็สิพาไปถามนิลุยกันว่าเป็นหยังเพิ่นคือสิขายงัวนะคะ
อ๋อนี่แข็งหมดป่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิขายงัวเด้ เจ๊เจ๊ สู้ไปตีมันเละ
สองผมเจ็บแขนแล้ว
อืม
ไม่ไหว
กินเรื่องอยู่บ่
ห่วยจมเรือ
โอ๊ยจมได้ไงห่วงอย่างนี้มันไม่ติดจม
ห่วงหยางอยู่หมองไหน
ห่วงอย่างกับที่หนึ่ง ง่วงง่วงง่วง นี่แต่ตัวสวยๆนะคะ นี่แต่ตัวงามๆ โอ้โห พี่แลนทวนทวนทวนมาพี่
ซ้ำกันก็อีกี่จน นักฆ่าข้อก็ยาน
ย่านตัวเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวหนามาขอเดี๋ยวขอแลนหลุดได้ม่วน
โอ้บรรยากาศ
บรรยากาศบรรยากาศ
เขาจะเผาหน้าทุกพี่น้องคนเต็มเลย
นี่ว่าสิขายเบิดบ่นี่ ขายเบิดบ่ซุ่ม
ญาติที่คนสายที่
เออ
ไทยนะ
ขาย
อาเจ้าไปไทยเหรอ
ขายตัว สองเมียลูกไล่ๆนี่บ่
โอ้ยย่างมาได้ครอบรวด
นี่ขายนี่สองตัวนี่บ่
ขายเบิดสุโต
เอาซุ่มนั้นคืองามอยู่
ลูกมันได้แล้ว
ให้ลุยสิขายงัวสิไปเอาซุ่มอันไปเอาอีหยังก่อน
เลือดลอย
เอาเลือดร้อยตัวสีแดงกันบ่
ถูกบักทึก
ตัวแพงๆคน
สีใดก็มีเบิดเลย
บ่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยคือยังสั่น ตื่นตื่นตื่น กำลังสิถ่ายรูป
เออไทยสั่นก็ได้
เพิ่นสิไปซื้อเลือดร้อยเลือดร้อย
พ่อพ่อมา
เลือดร้อยล้วนๆเลยมามาเลี้ยงบัดนี้เพราะว่าอั่น
ในคอกคุณวาน
เพราะว่าซุมนี้นั่นมันแม่นเลือดร้อยเนาะมันเป็นธรรมดาแม่นบ่น้ำล้นแล้ว
เอาสองตัวนั่นวาน
เราแก่เชือกแล้วมันหัดมอมันหัดคอเนี่ย มันไงโหดไงไก่อันมอมันโวยในเกียร์ มัน
เป็นบาทว่านเขา
ยังเอาตีนยัน
ที่ตีนยัน
ขั้นแล้ว
มันบาดอะไรที่หัดคอมันคือว่า อุ้ยพี่น้องเบิ่งบักม่วง สิพาไปเบิ่งบักม่วง
โอ้สนามกีฬานะครับผม
โอ้ยสนามกีฬาบรรยากาศ อ๋อบักม่วงต้นนี้แหมตีก็บอกบักม่วงต้นนี้ล่ะ บักม่วงอิหยังนี่
มุงแรก
ม่วงบักม่วงอิหยังพ่อนี่
เกี่ยวกับมิน
โว้ยคือดกคักแท้นะ เว้ย
สิบ่โกงติ
โกงเลยอ่ะ
โดกโพดเนาะ
โกงแล้ว
เป็นเบิดสุงาอีหลีละห่วงมันละห่วงดอกมันเป็นเบิดสุงา
ถ้ามันยังเบิดหันบ่หล่นนี่บ่โอ้
มันสิโลนอยู่บ่
โดน
ปาดผุนละทั้งผุนละเป็นผุนเป็นผุนอยู่
อืม เจ้าขมิ้นเลย
เป็นหลายโพด
โอ้ผู้สนามกีฬาพี่น้อง สนามกีฬานิลุยชาแนล
ห้วย
นิลุยชาแนลครับนะครับ
ห้วยห้วยเขาก็เห็นได้นี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เงือดแหวมันก็โดกแค่
เฮ้ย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 
โอ้ย โดกแล้วเนาะพี่
มันจับดีตัวนั้น
โหดมันบ่ เยอะพี่น้องเบิ่งโอ้ พี่บ่มากินมันเนาะ นี่หยัง บรรยากาศนะคะคุณคุณพ่อดูแลสวนโหดสวน สวนอันสวนอิหยังกันเหรอ
งะสวนเองเห็นสวนละโงกสวนเห็ดละโงก
สวนเห็ดละโงกสวนต้นยางนาอีกสองปีข้างหน้ามาเก็บเห็ดโลดพี่น้อง
สวนเห็ดละโงกนะครับ
เกิดแน่นอน กันมันย่างเนี่ยย่างอยู่เจ้าหัวน้ำป่านนี้เนาะ
อืมนั่นเนาะ
<laughs> คุณพ่อคุณพ่อดูแลดีแห้งโหดน้ำทุกมือใส่สปริงเกอร์พร้อมนะคะ คุณพ่อปลูกเองกับมือทุกต้น <laughs> ต้นใบหม่อน สถานที่จัดงาน สนามสนามฟุตบอลสนามตะกร้อสนามวอลเลย์แล้วเรียบร้อยเบิดแล้วนะคะแล้วก็มีเอ่อหยังก็มวยทะเลเนาะก็เฮ็ดแล้วแล้วก็มีแลนแข่งกระสอบบ่ว่า
แม่งนะผม
มีหลายอย่างแฮงพี่น้องฝากไปซื้อบัตรจองตั๋วผู้ใดอยากเบิ่งเดี๋ยวหมู่เจ้าสิพลาดเรื่องราวดีๆมากมายสิเว้ากับคนอื่นบ่รู้เรื่อง
สอบมันก็เมื่อยอะไรคอยอะไร
ฮะ
เป็นเสียงมาเรียงเขาจะเอาไงนี่
โอ้
ใส่โพดอก
นี่ลุยจะขายวัวนะคะเพิ่นสิขายซุมนี่ล่ะซุมอัน ซุมบ่แม่นเลือดร้อยเพิ่นสิไปเอาเลือดเลือดร้อยมาเบิดเลยสิสิเซาสิเซาเลี้ยงซุมนี้แล้วเพิ่นว่าผู้ใดอยากได้ก็มาซื้อได้เด้อพี่น้องทักหานิลุยได้นะคะนิลุยอยากขายขายเบิดนี่ล่ะแล้วก็จะเอาแต่เลือดร้อยแท้ๆเลยมาเลี้ยง คนอ้วน อยู่ไสซั่นลูก
เจ้าวันมาไปเตะเขากันนะ
ผู้ใดเนาะเตะบอลอยู่พุ่น
ไปครับไปเตะไป
ไปเตะไปออกกำลังกายเนี่ย เอามาทาซุมนี่คือว่าเป็นดอก
ใช่
นี่
แล้วแต่แล้วแต่ต้น
โอ้ยกระเจี๊ยบ พ่อพ่อพ่อ กระเจี๊ยบไปต้มบ่
อืมบ่น่าได้กิน
อ๋อ
เป็นหนาสั่น
มันเป็นอย่างที่สิน่าได้กิน
เฮ็ดหนาสั่นเอาไม่ได้ก่อนเฮ็ดหนาสั่นเนี่ย
มันเป็นอย่างที่สิน่าได้
รอยย่นบนหน้าเธอ
อ๋อ
เขาอยากว่าอยากว่ามีดอกของที่ไหน
พาไปอัน ขอนแก่นติล่ะ
ไปหาขอนแก่นน่ะเพราะเวลา
ไปสีดหน้า
โอ้ย
รอยย่นก็จะเบิดไป
ไปนั่งผิงไฟเขาเดี๋ยวมันก็ค่ายของเราเนี่ย
โอ้ยสิไปผิงไฟเฮ็ดหยังล่ะเป็นบ้าติ บ่ไปผิงไฟให้มัน
เจยุยไปครับเจยุย
เจ๊ติ๊กไปไสล่ะเมื่อล่ะบ่
มีรุ่ย ขายโง่ละหรอเบิดอ๋อผมพวกเสียดำเนาะ
เออสิขายเบิดเลย ขายหมดเลยนะจ๊ะ ไปแต่งเมียให้เสี่ยต้อม
ฮะ
<laughs>
<laughs> ก็
พวกขายก็บ่ได้ดอก แกงเมีย
สอสอ สอสอครับสอสอรถสอสอเลยนี่
พูดบ่อยๆนะ
ไหลว่าฟันออกไปไปหอดารา
รถสอสอเพื่อน
โอ้
รถสอสอเพื่อนเด้อ
ไม่ใช่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ ตัวนึงขายไปแล้ว บรรยากาศ
โอ้ยตัวนี้แม่ หนังแม่เฮ้ย ได้ใจครับว่าลูกมัน
บรรยากาศดีมากนะคะเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศก็เลิศเลิศเลิศมากเลยนะจ๊ะ
สนามบอล
อุ่นสนามบอลเด็กๆเล่นกันสนุกสนานฝุ่นนอกมากกี่แหงเตะบอลเบิ่งเบิ่งโอ้ยก็เตะแหงเดี๋ยวนอนถึงน้องซะเนาะ
ลูกบอลมันแกนหมดจ้ะ
อ๋ออันนั้นบอลเด็กน้อยเนาะเขาเขาเจ้าสูบมาแหม
อืม
ฟุตบอลผู้ใหญ่นี่ลุยซื้อมาแล้วบ่ทันได้สูบ
อืม
บ่ทันได้นี่บ่ทันได้สูบบ่ทันได้เป่าอยู่ บรรยากาศดีเลิศประเสริฐศรี
เอาไปใส่บานซุ่มนั่น
เมื่อตัว ค่ำแล้วเขาสิเซาตีตัว
ไม่เรียนกันเรียนนี้วะ
มือแรกซ้อมฮะซ้อมแล้วไม่ได้แล้วการเมื่อสิก
ข้อยสิตีมื้อเดียวมื้อพู้นล่ะโลดวันที่ยี่สิบเอ็ดโลดคันข้อยไปตีเดี๋ยวนี้ข้อยลุกบ่ขึ้นแท้ๆ
กูบอกทั้งหมดเลยสั
แยกย้ายแล้วน้องแยกย้ายแล้ว
ไปเสื้อไปนะลูกวันเล่เด้อ แขนจนออกฮอดเบิด
นักกีฬาทีมชาติกลับก่อนครับ
<laughs> ทีมสัตว์หรือทีมบ่เป็นสัตว์ <laughs> ค่ะ
จ้า
นักกีฬาทีมสัตว์หรือทีมบ่เป็นสัตว์ <laughs> พี่น้อง
บรรยากาศบรรยากาศนะครับผม
บรรยากาศดีแฮงบ๊ายบายลูก มากะแท้เด้อเพิ่นนี่
อืม
หมามันคาบบ่ลูก คือบ่เอาไปนำล่ะ
เดี๋ยวล้างมือก่อน
เอาไปล้างน้ำบ่อนแล้วก็ไปตากไว้ ตาไปเบิ่งงัวค่ะพี่
เฮียเอาไปล้างเนี่ย
มันเป็นหยังก็จังบ่หันเอามาฟองกับของถึง
เป็นสั่นเล่นเพิ่นนี่ มันเป็นสร้างให้ได้ตัวนี้
คุณน้านะคะ คนดูแลคน
ปล่อยกับย่างไว้กูหมู่เต้ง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 โลด
อืมตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นสร้างตัว
คนดู คนดูแลเนี่ยคุณน้าเป็นน้องชายคุณแม่ตอบนะคะ คนดูแลวัวให้นิลุย เป็นคนเลี้ยงเป็นคนดูแลหมดทุกอย่างเลยนะคะ
ผู้ใหญ่นี่แหล้ว
<laughs>
ฮะ ปล่อยไหนบ่ให้ไปเฮ็ดกันนู่นใหม่อยู่
เบิ่งงัว งามอยู่เด้อล่ะเนาะมีแต่ตัวงาม แต่ว่านิลุยจะขายแบบขายยกฟาร์มเลยเนาะใครอยากได้ติดต่อนิลุยมาได้เด้อพี่น้องนิลุยจะขายยกฟาร์มเลยนะคะ
อืม
เพราะว่านิลุยสิไปซื้อเลือดร้อยมาเลี้ยงเบิดเลยนะคะ จะเซาเลี้ยงแบบนี้แล้ว จะซื้อแบบเลือดร้อย โอ๊ย พี่มันไม่รู้ หนีเด้อหนีเด้อคุณเขาเบียดเบียดเบียด
โอ้ โอ้ โอ้
ดิฟคิง
แม่แม่จะฝ่ามือ
ความหัวข่อยบ้านล่ะพี่น้อง
ไล่หลังนะ
แม่แม่แม่ไม่ทำให้บอกว่าให้กินเนี่ย
จ้าเอาพี่น้องสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ดเยาว์ ชาแนล ด้วยนะคะ วันนี้มาถ่ายบรรยากาศบ้านสวนนิลุยแบบบรรยากาศครอบครัวที่แบบว่าอบอุ่นอบอุ่นเนาะพี่น้องนี่ละความสุขหาซื้อไม่ได้จากที่ไหนจากมีอยู่ที่เดียวคือกับครอบครัวเราเท่านั้นนะคะ ความสุขจะมีใดก็ต้องอยู่กับคนในครอบครัวนะพี่น้องเนาะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ